กองทุนหมู่บ้าน กองทุนเพื่อทุกคนทุกบ้าน
กองทุนสร้างชุมชนวันนี้เราจะพาไปพบกับกองทุนหมู่บ้านที่จังหวัดสุรินทร์
ค่ะในการจัดสรร อนุมัติให้เงินกู้นั้นก็จะให้เป็นสมาชิกค่ะก็ให้ครัวเรือนละหนึ่งหนึ่งสัญญา ซึ่ง กองทุนของเรานั้นมีสมาชิกจำนวนสามร้อยกว่าคนแต่มีสองร้อยกว่าครัวเรือนเพราะฉะนั้นในการปล่อยกู้ของเราก็จะให้ครัวเรือนละหนึ่งสัญญาสัญญาหนึ่งก็ไม่เกิน สามหมื่น บาทส่วนใหญ่แล้วโครงการที่ทางคณะกรรมการได้พิจารณาอนุมัติไปก็เป็นโครงการส่งเสริมอาชีพด้านด้านการทอผ้าไหมค่ะเพราะว่าหมู่บ้านของเราเป็นหมู่บ้านทอผ้าไหมซึ่งทอเป็นผ้ายกในการลงทุนในการลงทุนทอครั้งแรกก็จะใช้เงินเป็นจำนวนมากเพราะฉะนั้นสมาชิกส่วนใหญ่ที่ขอกู้เงินไปก็จะเป็นไปเป็นการไปลงทุนในการทอผ้าค่ะ
ทำให้ชีวิตเราดีขึ้น แล้วก็ไม่ต้องวิ่งไปหาเงินที่ไหน ก็หาเงินจากกองทุนตรงนี้แหละค่ะมาซื้อ ไหม
เวลาลงทุนตอนแรกอะเราไม่มีเงินมันมันต้องใช้เยอะใช่ไหมคะแล้วเราต้องไปหาที่อื่นแล้วหาที่อื่นดอกมันแพงค่ะจากที่ว่าต้องกู้เงินบางทีเป็นเงินนอกระบบแต่ตอนนี้ไม่ต้องไปหาเงินตรงนั้นแล้วค่ะ
หลังจากที่เราได้รับงบประชารัฐมาซึ่ง ในการมาต่อยอดของเราในเรื่องการซื้อเส้นไหมสมาชิกเราไม่ต้องไปซื้อเส้นไหมจาก ท้องตลาดซึ่งมีราคาแพงโดยทางกลุ่มเราก็จะซื้อเส้นไหมสั่งเส้นไหมมาจากบริษัทเองเพื่อที่จะจำหน่ายให้สมาชิกลดต้นทุนในการผลิตให้กับสมาชิกเองค่ะ สำหรับเงินปันผลที่ได้จากการขายขายเส้นไหมให้กับสมาชิกนะคะเราก็ตีเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนหนึ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราก็จะเป็นการเฉลี่ยคืนให้กับสมาชิกที่ซื้อเส้นไหมจากทางกลุ่มนะคะส่วนหนึ่งก็คือสมทบเข้าเข้ากองทุนคืนอีกส่วนหนึ่งก็คือคณะทำงานและอีกส่วนหนึ่งก็คือดูแลในกิจกรรมในชุมชนค่ะ